อ่ะมาเลยค่ะ คันนี้รถเข้าใหม่ดูสภาพ อันนี้คือสภาพแบบว่ายังไม่ได้ล้างนะคะ ฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนี่ให้เห็นกันเลย โอ้เกาะจริงด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟตาแบบ แอล อี ดี สวยๆ ชุดแต่งรอบคันโหลดเตี้ยมาเรียบร้อยแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็นี่เลย ไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ มาดูข้างในกัน อันนี้จะเป็นตัวแคปนะคะ เป็น X-Series ดำดุเลย ตัวแคปแต่งมาให้เรียบร้อย สวยงามมาก เบาะเป็น two-tone ด้วย นี่พวงมาลัย multifunction แล้วก็ เฮ้ย สวยมากเลย ไม่อยากจะบอกว่าสวยจริงๆ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้าให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเครื่องคันนี้จะบึ้มมากเลยนะ เดี๋ยวเอามาฟังกัน โอ้โห ทุกคน โอ้โห เสียงแบบสุดยอดมากเลยสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ไว้เป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อต้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ